นะคะที่หลายร้านเนี่ยก็จะได้เปิดสักทีนะคะหลังจากที่อดทนกันมานานนะคะทีนี้เราไปทบทวนหน่อยนะสำหรับมาตรการ
อืม ครับ
คลายล็อกต่างๆที่จะบังคับใช้ในวันนี้โดยเฉพาะร้านอาหารต่างๆนะคะคือร้านอาหารเนี่ยเปิดให้นั่งกินที่ร้านได้กำหนดให้ร้านที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศจำได้ใช่ไหมคะว่าให้นั่งได้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
70
75%
อา
75 ใช่ครับ
นะคะส่วนร้านที่มีเครื่องปรับอากาศก็ให้นั่งได้ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะอย่าทำผิดกฎนะคะคุณผู้ชมค่ะห้างสรรพสินค้าเปิดได้เกือบทุกแผนกแล้วแต่ว่าร้านเสริมสวยร้านตัดผมให้เปิดได้เฉพาะตอนตัดผมแล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงต่อ1คนร้านนวดโอ้โหเฝ้ารอมานานมาก
ครับ
แต่ นวดได้เฉพาะเท้านะคะ
อา
นวดได้เฉพาะเท้านะคะเปิดให้ใช้อาคารสถานศึกษาสนามกีฬาแบบไม่มีผู้ชมสวนสาธารณะเปิดได้ไม่เกิน2ทุ่มใครที่อยากออกกำลังกายก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะได้นะคะ กิจการที่เปิดต้องปฏิบัติตามแนวทางด้านสิ่งแวดล้อมมีระบบระบายอากาศ Social Distancing นะคะเว้นระยะห่างทางสังคมพนักงานต้องฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็ตรวจเชื้อด้วย ATK ทุกสัปดาห์ลูกค้าต้องแสดง Clean Card นะคะหรือการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์หรือบางคนก็บอกว่าต้องแสดง Yellow Card นะคะ
อืม
เคยติดเชื้อโควิดหรือตรวจ ATK เป็นลบภายใน7วันอันนี้คือ Yellow Card นะคะ ส่วน อะไรบ้างที่ยังต้องรับประทานแห้วกันต่อไปนี่ค่ะสถาบันกวดวิชาโรงภาพยนตร์สปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเนสนะคะห้องประชุมจัดเลี้ยงยังคงปิดต่อไปนะคะ
ครับ
ครับ
อ่ะทีนี้พอบอกว่าวันนี้เนี่ยให้เปิดได้แล้วร้านอาหารต่างๆแน่นอนเราต้องไปสำรวจความพร้อมหน่อยผู้ประกอบการเป็นยังไงบ้างเราไปไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ค่ะร้านตีแฉะคลอง11หมูกระทะซีฟู้ดนะคะ
อา
เจ้าของร้านก็คือคุณกิติพิษ ปรีชาวุฒิวัฒน์ค่ะบอกว่าโอ้โหฟังแล้วก็ เข้าใจเลยอ่ะแม้สคบจะคลายล็อกให้นั่งกินได้ 75% ในวันนี้แต่เขายังไม่เปิดร้านนะคะเพราะอะไรไม่เชื่อมั่นและไม่มั่นใจลักกระเปิดลักกระปิดก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่บอกว่าให้เปิดพอผู้ประกอบการเตรียมของแล้วเป็นของสดแบบนี้พอเตรียมได้ไม่นานปรากฏว่าสั่งปิดอีกแล้ว
อืม
ล็อกดาวน์ทันที
อืม
แล้วของที่เตรียมมาแล้วเนี่ยคือมันเหลือมันเอาไปไหนไม่ได้มันขายไม่ออกมันระบายไม่ออกแล้วสุดท้าย
คือร้านแบบนี้เขาซื้อของมาไว้น้อยๆไม่ได้เพราะต้องซื้อเยอะต้องเอาราคาถูก
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วสุดท้ายก็ทุนจมเนี่ยนะคะไหนจะค่าแรงลูกจ้างค่าน้ำค่าไฟ
เออ ครับ
แกบอกว่าร้านหมูกระทะเนี่ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วโดนทุกระลอกเลยนะคะครั้งนี้แกบอกว่าเจ็บแล้วจำค่ะ
ที่หนึ่งคิดว่าคงยังไม่เปิด
เนื่องจากอะไรครับ
เนื่องจากว่าเราก็กลัวว่าพอเปิดไปแล้ว ไม่กี่วันมาโดนปิดอีกให้ปิดอีกเนี่ย เรารับไม่ไหวแล้วล่ะ ทุกคนจะรับไม่ไหวก็คุณดูเด็กของที่เอามาเนี่ย พอซื้อมาแล้วมัน ไม่ได้ขายเลยอ่ะ คุณเอาอะไรมาช่วยผมได้มั่ง รัฐบาลอะไรมาช่วยเหลือผมได้มั่ง 3 ครั้งแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยของขนาดเนี้ย คุณคิดว่าไหวไหมล่ะ
คิดว่าไหวไหมอ่ะเป็นแบบนี้มา3 ครั้งแล้วอ่ะรัฐบาลช่วยอะไรได้บ้างเยียวยามีไหมมีแต่ชามอจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินเยียวยานะคะ
ฮะ ครับอ่ะนี่คือร้านหมูกระทะส่วนร้านอื่นที่บอกว่าตัดสินใจเปิดแล้วไปดูว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะครับมีร้านนวดร้านเสริมสวยให้ดูทีมข่าวไปลงพื้นที่นะครับที่กรอเนกคลินิกการแพทย์แผนไทยที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานครนี่แหละฮะ พบพนักงานกำลังทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าปูเตียงเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือนะครับเพื่อเปิดรับลูกค้าในวันนี้นายประวันเกิดแก้วผู้บริหารของคลินิกนะครับระบุบอกว่าถึงแม้จะเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย ใช้หัตถการในการรักษาก็ใช้มือนั่นแหละนะฮะแต่ภาครัฐผ่อนปลนให้เปิดได้เฉพาะนวดฝ่าเท้าเท่านั้นนะครับหลายคนบอกว่านวดฝ่าเท้าฉันก็เอาและฉันรอนวดมานานคาดว่าวันนี้น่าจะยังไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากนักเพราะว่าลูกค้าบางคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนซึ่งมาตรการของทางร้านนะครับกำหนดไว้ชัดเจนว่าลูกค้าที่มาใช้บริการต้องโทรศัพท์มาจองล่วงหน้าและที่สำคัญต้องฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเข้ารับบริการทุกครั้งด้วยนะโอ้นี่นะฮะส่วนพนักงานของร้านทุกคนนะครับได้รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วแต่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 ทุกสัปดาห์เพื่อความมั่นใจของลูกค้าด้วยครับ
ครับ
ลดจำนวนคนไข้ที่เข้ามาใช้บริการ ต้องมีการนัดหมายล่วงหน้า และคนไข้จะไม่เจอกับคนไข้ท่านอื่นเลย ดังนั้นการที่จะคนที่เข้ามาต้องนัดหมาย มีการฉีดยาแล้ว มีการตรวจ หาเชื้อแล้ว ครับถึงจะเข้ามาได้แล้วก็ทางมาตรการของทางคนไข้เองก็ต้องแจ้งเราอย่างที่กล่าวมาว่าต้อง ตรวจแล้วต้องฉีดยา2 เข็มแล้ว
ไปดูร้านเสริมสวยกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเป็นที่เฮของสาวๆนะฮะหลายคนบอกว่าไม่ได้ใดผมที่ร้านมานานแล้วใช่ไหมปุ้ย
ใช่ค่ะ
นะฮะ เอาร้านเสริมสวยน้องพรีมครับอยู่ที่บัวใหญ่นครราชสีมาเจ้าของร้านคือพี่จับจันนวลศรีดาอายุ37ปีเช็ดโต๊ะใหญ่เลยเห็นไหมนะฮะทำความสะอาดร้านแล้วก็เอาเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์เสริมสวยที่เก็บไว้นานกว่าเดือนนึงน่ะช่วงต้องปิดร้านน่ะออกมาทำความสะอาดครับแล้วก็พร้อมจะเปิดให้บริการลูกค้าในวันนี้เลยพี่แจ่มจันบอกว่าเธอเปิดร้านเสริมสวยมา10ปีได้แล้วรายได้เฉลี่ยก็ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะหลังจากรัฐบาลผ่อนปรนให้กลับมาเปิดร้านเสริมสวยได้อีกครั้งเธอดีใจมากเพราะว่า1เดือนเต็มๆเดือนกว่าด้วยเธอบอกที่ไม่มีรายได้เธอทำยังไงรู้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
ทำไงคะ
รีบส่ง Line รีบส่ง Facebook ไปแจ้งลูกค้าเลยถ้าจะมานะมาวันนี้จองคิวนะจองคิวนะฮะทางร้านเนี่ยจะให้ใช้บริการแค่ครั้งละ
อา
1-2 คนเท่านั้นไม่ให้แออัดแล้วก็จะได้เว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการของรัฐบาลครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนศึกอภิปรายไม่